มีเมียน้อยอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ ไปต่อไปครับ
คำที่สาม
โอ้ ไอโอบะ
ครับ
มาคู่เลย
อะไรอะเจจูเชียงรายคืออะไร
เจจูเชียงราย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้
หม่ำชอบส่งไลน์ ให้ทุกวัน
เอายังเอาเอายังเอายัง
เอาแล้ว
อ่ะ
เจจูเชียงรายหม่ำชอบส่งไลน์
มันส่งลายทับมันทับลายกันอันนี้ก็ลายอันนี้ก็ลายอีก
ลายลายไง
ก็ละลายอันนี้ลายนี่คือสระไอไม่เป็นไรคนละลายกันอันนี้เชียงราย
ไม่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 เปลี่ยนคำ
ชอบเถียงกรรมการแปลกว่า กูไม่แปลกใจทำไมร้านมี
คือกูพูดอะไรมึงก็ไม่ชอบ ไม่ถูกใจกันนะกรรมการ
ไม่ใช่มันไปซ้ำกันลายสองทีไง
อ่ะลองลองดูที่คุณเท่งดูที่คณะกรรมการจะชอบคุณไหม
เจจู เชียงราย
เฮ้ยเล่นดีๆอย่าไปอมยิ้มอย่างนั้น เหมือนมึงกันได้กันแหนใครสักคนหนึ่ง
เอ้าผมกำลังแข่งขันผมจะอารมณ์เสียเจจูเชียงราย ผมว่าไม่ใช่นะผมว่ามันมีอารมณ์เกี่ยวกับกับการการพูดกลอนด้วย
อ๋อ
เออ
ครับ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 
พร้อมยัง
พร้อม
ฟังนะครับ
อืม
เจจู เชียงราย ลูกร้องไห้ ดูแลนะ ผมรู้ผมรู้ผมรู้ว่ากรรมการเนี่ยชอบ ผมรู้ผมไม่ไม่พูดฝั่งรู้ยินหรอกเพราะผมดูสีหน้ากรรมการแล้วมีการอมยิ้มเล็กน้อย แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ไม่เป็นไรผมผมไม่กดดันหรือจะ ฟังอีกทีไหมล่ะ
ไม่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  เคยจับได้ขนังคาเขาไหมคุณหม่ำเนี่ย
จริงเหรอ
ครับ
เคยจับได้แต่ในโทรศัพท์
เหรอ
แต่ในม่านรูดนี่มันหลบทัน
เฮ้ย ก็
ถ้าถ้าหลบไม่ทันนี่มันตาย
แล้วทำไมคุณจับไม่ได้คุณคือขนาดนั้นแล้ว
จับไม่ได้สิเดินไปเปิดเกือบทุกอันแล้วพอมาอันสุดท้ายมันรู้ตัวก่อน
เหรอ
อ่าสลับผู้หญิงให้ไปนั่งกับเพื่อนซะงั้น
โอ้ยเขาฉลาดขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหมันสุดยอด เชื่อไหมขนาดอยู่คาเฟ่นี่หม่ำจุกมกเนี่ยเขาไปเล่นตลกนะเมียเขาไปด้วย
ครับ ครับ
ยังไปจีบนักร้องติด
คุณบดก็ไปด้วย
ไปด้วย
มันทำไปได้ยังไงสารเลวเอ้ย มันทำไปได้ยังไง
เออขนาดเมียตามไปด้วยเมียตามไปด้วย
โธ่มันทำได้ไง มันเป็นคนมันเป็นคนหรือเปล่าเมียก็ไปด้วยมันไปทำยังไงคุณมดมันไปทำยังไงมันไปยังไง
จีบนักร้องจีบไปจีบมารับเลี้ยงเป็นเมียน้อยซะงั้นที่อยู่เชียงรายที่พูดกันอยู่ทุกวันเนี่ย
ผู้ชายบางทีมันก็อาจจะผิดพลาดไปผมว่านะ แต่เขากลับมาไหมทีนี้เขาเขาเขาไปหลงแล้วนะเขาก็กลับมาไหม
กลับมาแต่ว่าก็ยังไม่ไว้ใจหรอกเพราะไอ้นี่มันหมาหยอกไก่ไปทั่วอ่ะ
เออ แต่คุณแต่คุณรักเขาไหมคุณรักเขาไหมกี่ปีมาแล้วกี่ปีมาแล้วผมผมผมถามคุณจริงๆคุณมด
ก็รัก สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สามสิบปีแล้วนะ
ใช่
แล้วตอนนั้นเขาสารภาพกับคุณไหม
สารภาพ
เห็นใจเขาไหม
ตอนแรกจะไปเห็นใจเรื่องอะไรอะทำให้เจ็บอะ
อืมตอนหลังมาเข้าใจเขาไหมว่าเขาเขาเขาก็กลับมาแล้ว
อ๋อก็เข้าใจอะค่ะ แต่ยังปล่อยไม่ได้หรอกผู้ชายน่ะ
เหรอ เหรอ
ยิ่งแก่ยิ่งบ้ากามนะพวกเนี้ย
เหรอ แต่คุณหม่ำเขากลับเนื้อกลับตัวแล้วนะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยเขาดีมากเลยเขาผมดูจากเห็นเขาออกรายการเขาพูดถึงคุณตลอดเลยยิ่งชิงร้อยเนี่ยเขาพูดถึงคุณคุณมดคุณมดผมว่าเขารักคุณมากคุณหม่ำเนี่ยจริงๆฝากบอกคุณว่าคุณหม่ำเขารักคุณมากจริงผมบอกตรงเลย
เหรอ
นะเรื่องจริง
โอ้ไม่ไปแล้วเมียอยู่นี่แล้วโอ้ พอแล้วแหละพอแล้วแหละพอแล้ว
พอแล้วครับ
มัม มีเมียน้อยอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ ไปต่อไปครับ ตอบครับไม่ไม่มีเหตุผลต้องตอบ
ไม่ตอบตอบไม่มี ไม่มี
เฮ้ยคิดดี
ไม่มี ไม่มี
อยู่จังหวัดอะไร ถามว่าจังหวัดอะไร
จากเชียงราย
ตอบมาเองนะ
ตอบเองอะไร
คุณตอบมาแล้ว
ตอบอะไร
ก็เขาถามพ่อเมื่อกี้ว่าพ่อมีเมียน้อยจังหวัดอะไรพ่อบอกพ่อไม่มี
ต้องตอบมาแล้ว
แล้วพอเขาทวนคำถามไปว่าจังหวัดอะไรพ่อบอกเชียงราย
อ่ะมันก็แล้วว่ามันนี่
แหมป่านนี้คนเชียงรายยิ้มแป้นเลย
ตกลง
ทำไมหน้าเสีย
ตกลงไม่มีใครรู้คุณต้องเป็นคนให้เหตุผลแล้วก็ให้คำตอบที่แท้จริงออกมาว่าตกลงเมียน้อยคุณอยู่ที่จังหวัดอะไร
ลาย
โอเคนะ
ถูกเหรอ
อ่ะก็แล้วแต่คุณ
เชียงรายก็ตอบ
อ่ะถูกถูกอ่ะถูกต้อง อ่ะ
นี่ผมเริ่มเริ่มใจไม่ดีแล้วดิ
ว่า
ขนาดพี่ใหญ่ผมโดนขนาดนี้แค่ที่จะเหลือเลย
ไปต่อไปในเก้าจังหวัดของภาคเหนือสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับฉายาว่าเป็นพัทยาน้อยอยู่จังหวัดอะไรครับ
เชียงราย มัน ตรงนั้นแหล่งท่องเที่ยวมันจะสามเหลี่ยมทองคำ
คุณรู้อีกแล้ว
มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันแม่น้ำหลายสายมารวม
ควรจะไปเที่ยวทีละคนหรือเป็นคู่
ไปถ้าเป็นคู่มันก็จะมีความสุขอบอุ่นกับความรักครับผมเออแต่รู้เลยอยากรู้อีกพี่ ตรงนั้นก็เรียกพัทยาน้อยอ่ะ
อ่า
นั่นแหละอยู่เชียงจังหวัดเชียงราย
ถูกต้องมาแล้วนะเนี่ย
สุดท้ายสุดท้าย โอ้โหมีแล้วด้วยนี่ไง
มีจังหวัดนครปฐมกับเชียงรายเรามองออก
ว่า
ไอ้ตัวนี้มันต้องหยิบเชียงราย ไอ้นี่ ดีต้องใกล้ๆเขา
เออ
เห็นป้ายเชียงราย อมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะ
มีความหลังเหรอพี่
มันเป็นความหลังปัจจุบันนี่แหละ
เชียงราย
เชียงรายเชียงราย
โอ้เข้าเกมเถอะ เรื่องเลย
แต่ละจังหวัดมีของดีหมด
ใช่
เชียงรายก็มีของดี
เป็นเมือง
ก็มีของดี
เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยว
ครับ
สุดแดนสยาม
ไปไหว้พ่อขุนแมงลาย
ไปเที่ยวได้แต่เราไปปักหลักอยู่มันไม่ได้ เออ
เนี่ยพี่หม่ำพี่หม่ำนิ่งๆเนี่ยก็จบนะ
เออ
ถามจริงจะหยิบไหมเชียงรายคุณหม่ำ
ป่ะมันก็แล้วแต่ละครับอันนี้ก็เป็น เป็นเมืองท่องเที่ยวเราคนไทยท่องเที่ยวเมืองไทย
เราขุนไหมเราขุนที่
เที่ยวไม่หมดหรอกวัดร่องขุน
ใช่
อาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยวัดร่องขุนนี่ วัดร่องขุนอ่ะมันวัดสวยงาม โหมีมิติมีพลังมีวิญญาณ
ผมอยากหยิบทั้งสองอันเลยนะแต่ที่ให้ให้หยิบอันเดียวผมก็เลย เชียงรายครับผมเพราะเชียงรายมันมีประวัติเพื่อนผม
เพื่อนคุณทำไมเพื่อนคุณทำไม
โอ้เขารู้ๆอยู่ เท่ง
สำหรับผม
ครับผม
นครปฐมก็ไปเที่ยวบ่อยเชียงรายก็ไปเที่ยวบ่อยครับ
นี่นี่
ต้องใส่จะเบลอจริงๆ
สองจังหวัดนี้ไปเที่ยวบ่อยครับแต่ถ้าจะให้เลือกไป โดยที่ว่าต้องไปเนี่ย ผมยังไงครับผมต้องไปหาหลานผม
โอ้ยไอเนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงน่าจะซิดดูมัน
จะไม่ไม่จริงเขาจะไม่ต่อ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 
หลานหลานเรียกเรียกไงนะ
เรียกเรียกเรียก
เออเชียงราย
แล้วคุณหม่ำคุณจะหยิบ
เชียงราย
ผมจะหยิบนครปฐมครับ
โอ้ย
ผมไปบ่อยแล้ว
ไปบ่อยแต่เราก็ไปเรื่อยอ่ะ เราไม่เบื่อ เราตัดเขาไม่ขาดไง สายเลือดลูกทั้งคน อยากจะดูน้ำหน้ามึงจะหยิบนครปฐมจริงหรือเปล่า ถ้าหยิบนครปฐมถือว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกมึง
มันเป็นเกมครอบครัวของกูอ่ะ มันเป็นมันเป็นเรื่องราวชีวิตของของผมอ่ะ
มันบังเอิญ
จังหวัดอื่นมันก็เยอะแยะไอ้พวกทีมงานนี่ อุบลตังตังก็มีภาคใต้ก็มีภาคตะวันออกก็มีเรายองระยองฮิก็มี มันก็ไม่เอามามันเอามาให้เป็นขี้ปากให้มันพูดอยู่เนี่ย หมดแล้ว
เขาเป็นอะไรอยู่ครับคุณเท่ง
เออ
อะไรครับ
มันพูดจนคนเชื่อหมดแล้วแต่ที่มันเป็นความจริงเลยแม้แต่สักนิดเดียวทีเดียว
เขาจะทำอย่างนั้นหรือไม่ หนึ่ง สองหยิบครับ ดู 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 ตัดไม่ขาดจริงๆ
โอ้โห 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 โอ้ยเปียงก็ โอ้ยมันไปด้วยกันทั้งหมดเนี่ยเออยก
คำพูดตะกุก
ลูกใคร
เออนั่นแหละ
ไอ้แทงลูกใครใครก็รัก ลูกกำลังเรียกลูกกำลังเรียกเลย
เขาก็หยอก
บอมบอมบอมกำลังเรียก
ก็หยอกกันเล่น
เดี๋ยวหยอกนี่ นี่ก็มึงแหละอุบลนั่งสุพรรณนั่งกูเคยพูดไหม
มึงพูดเลยมึงก็พูดทีละพูดทีละจังหวัด
อุบลเนี่ย
มึงพูดทีสี่ห้าจังหวัดเลยอ่ะ
ไม่ทำโทษใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ต้องแล้วมันมือเหมือนกันแล้ว
ไม่จริงๆแล้วก่อนสรุปก่อนว่าเดี๋ยวคนทางบ้านจะเข้าใจผิดว่า
อันนี้มันเป็นมุกของท่านท่านผู้เกียรติทางบ้านในห้องส่งนะครับอันนี้เราเล่นกันเป็นมุกกันสนุก
ผมพูดดีกว่าที่เชียงรายนะที่บอก พ่อนะไม่ใช่ลูกคุณหม่ำเขาแต่เป็นลูกติด อ๋อไม่ใช่ลูกติดเขายอมรับว่าลูกเขาจริงๆ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่สักอย่างเลยเออสนุกสนุก
เอาหมายเลขสามหน่อยไหม
อ่ะ
หมายเลขสามเออหนูอยากพูดอะไรลูก
ตอนนี้หนูอยู่ที่ชุมพร แต่ตอนเกิดหนูอยู่ที่เชียงราย
เอา ไปอยู่ทำไมเธอเธอเธอจุดบอกอยู่ทำไมลูก
พ่อหม่ำไม่เคยมาหาหนูเลย
ฮะ
พ่อหม่ำไม่เคยมาอย่าร้องไห้ลูก
ลูกนี่ไปเรื่อยเลยนะ
พ่อหม่ำไม่เคยมาหาหนูเลย
เลยต้องย้ายถิ่นฐานอย่างเงี้ยเหรอคะ
อันนี้ออกอากาศวันไหนเนี่ยเทป
พ่อเขาต้องทำงานลูกรู้ไหม
ต้องเข้าใจนะ
แต่ก็ หลายปีลูกพ่อหม่ำไม่ได้ไปหาหลายปี
เท่งเท่งน้อง
หลายปีแล้ว
ถ้าหลังจากออกอากาศได้สักสามนาทีสิบนาทีถ้ากูโทรหาฉันว่ากูโดนแล้วนะ เตรียมห้องเออ เตรียมห้องเตรียมอะไรไว้ด้วย ไม่บ้านใครก็บ้านหนึ่งนะเออไม่บ้านเท่งก็บ้านหนึ่งเตรียมไว้ให้กูห้องหนึ่ง แสดงว่ากูเข้าไม่ได้แล้ว เออมันสนุกจริง แต่มันไม่สนุกกู
อยากจะคุยกับคนไหนเป็นพิเศษไหมครับ
เบอร์สามอ่ะ
นึกแล้ว นึกแล้วเนี่ยความเป็นผู้หญิง
อ่ะฟังคำถามนะ
เอาเอาแม่ พ่อลูกคุยกันแล้วไม่อยากยุ่งเลยเอา
อ่าเชิญครับพ่อ
พ่อก็อัดอั้นพูดไม่ออกแล้วเนี่ย
ชื่ออะไรครับ
ทำไมพูดห้วนจังเลยอ่ะ
เออ
ชื่ออะไรครับ
ลูกสิลูก
ก็บังคับให้พูดหมิง สบายดีไหมลูกหมิง ตอบพ่อสิลูก
ก็สบายดีค่ะ
แต่ทำไมน้ำเสียงหนูสั่นเครือล่ะคะลูก
เพราะอะไรลูก
ทำไมหนูเสียงสั่นเครือเพราะอะไรคะ สบายดีแต่ว่า
ว่าอะไรลูก
พูดเหมือนโกรธหนูเลยอ่ะ
เนี่ย กูรู้สึกไม่ดีแล้ว
ก็เด็กเขารู้เขาก็พูดอย่างนั้นน่ะใช่ไหม
ก็ คุณพ่อเขาก็เล่นตลกเขาก็เสียงอย่างนี้พูดจาฉะฉาน หนูหนูหนูต้องการอะไรคะ
ความอบอุ่น
ความอบอุ่น
โอ้ย บอกตรงนะเทปนี้นะจ่ายเบิ้ลก็ไม่อบอุ่นหรอก
ได้ประโยคเดียว